สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อันนี้เพื่อนเพื่อนรู้จักกันไหมคะ <coughs> นี่คือต้น หูปลาช่อนนะคะ เป็นไม้ประดับไม้สมุนไพรด้วยนะคะ แต่วันนี้ก็จะ พามารู้จักในนามของไม้ประดับนะคะ จัดแต่งสวนหย่อม จัดแต่งข้างทาง <coughs> สวยงามมากๆเลยนะคะ แต่มีตัวอะไรกิน ไม่รู้ว่าหอยทากหรือเปล่านะคะ เพราะตอนนี้กลางคืนไม่ได้ลงมาดูเลยนะคะ อันนี้เขาเริ่มออกดอกมีดอกด้วยนะคะ ถ้าเขาตากแดดใบจะสีสวยมากนะคะ สีแดง สีชมพู สีน้ำตาล สีเขียว สีเหลือง สีขาวเลยนะคะ จะมีสีเยอะมาก แต่อันนี้บ้านไร่พยอมตั้งไว้ในร่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ จากถุงดำแบบนี้นะคะ จะเปลี่ยนใส่กระถางนะคะ ใส่กระถางแปดนิ้วรอไว้ก่อนนะคะ รอฝนตกจะไปปลูกในสวนคุณตา หรือว่าจะจัดทำสวนหย่อมยังไม่แน่ใจเลยนะคะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะคะ เดี๋ยว เราก็จะ รื้อถุงดำนะคะ นี่ รากเขาจะเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ การขยายพันธุ์ด้วยการใช้กิ่งปักชำนะคะ อันนี้กิ่ง เขาแตกมาแต่ข้างล่างหรือเปล่าเอ่ย หรือไง ถ้าเขาไม่แตกมาแต่ข้างล่างหรือว่าดอกเขามีเมล็ดด้วยเอ่ย อันนี้ยังไม่สันทัดนะคะ เพราะอันนี้ <coughs> คุณปุ๊ให้มานะคะ เดี๋ยวลองสิ ว้าว เอาออกอีก ไม่งั้น ลงไม่ถึงล่างนะคะ แล้วก็ เอาดินเก่าออกบ้างนะคะ แล้วก็เอาดินใหม่ ที่เราผสมปุ๋ยคอกเทลงไปแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเขาจะได้เจริญเติบโตแล้วก็ ขยายตัว ลากจากที่แคบๆให้ขยายตัวให้ มากขึ้นแล้วก็กินอาหารได้มากขึ้นนะคะ กับปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะก็ได้แล้วนะคะหนึ่งกระถาง เดี๋ยวมาลื้อกระถางนี้ต่อนะคะ วันนี้ก็เลยต้อง มาทำคลิปนะคะ พอดีวันนี้จ้างคนงานมา ถางในลำห้วยเพื่อ พรุ่งนี้เจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินมานะคะ จะได้ไม่มีอุปสรรคอะไร ก็ขอให้ทำให้รอดตลอดปลอดภัย ให้อย่ามีอุปสรรคใดๆเลยนะคะ ก็ พอคนงานกลับไปแล้วป้าแรงพยอมก็มาชำต้นไม้ต่อนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ดินไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลองวัดดูก่อนให้จมดินลงไปแบบนี้นะคะ ถึงจะ กลบ แล้วก็กดลงไปให้แน่นๆมือนะคะ แล้วก็ ใช้ดิน ที่ผสมใหม่นี้กลบลงไปนะคะ ปุ๋ยคอกนี้ทำให้เขาเจริญเติบโต ได้ดีมากๆนะคะ ว่าจะถ่ายต้น พีนัทบัตเตอร์ ว่าดอกเขาดกขนาดไหนยังไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จอันนี้จะไปถ่ายให้ดูนะคะ แต่ก็คงจะถ่ายเป็นคลิปสั้นนะคะ ไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปยาว เพราะวันนี้เหนื่อยเหนื่อยมากนะคะ แล้วก็อากาศร้อนมากเหนื่อยจนจะเป็นลมเลยนะคะ วันนี้ร้อนมากแดดร้อนมากแล้วเราต้อง ไปฟันป่า ถึงจะมีลมพัดในป่านั้นเย็นนะคะ ถึงจะมีลมพัด แต่ก็เหนื่อยสุดๆเลยกับการฟันต้นไม้นะคะ ทางเพื่อให้เป็นทางสำหรับการเดินนะคะ อันนี้ดึงไม่ออก ฉีกถุงเลยเพราะถุงเปื่อยแล้วด้วย นี่ อันนี้ลากตรึมเลยนะคะ ลากตรึมลากเต็มเลยนะคะ สวยมาก อย่างนี้ถ้าฝนตกมาลงดินได้เลยนะคะ อันนี้ลากยาวทำไงดีเอ่ย ลากข้างบนฝอย ลากเป็นลากฝอยนะคะ ไม้ปักชำส่วนมากก็เป็นรากฝอยทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็ จะใส่กระถางแปดนิ้วนะคะ ก็กลัวจะใส่ไม่ได้เยอะ เพราะว่ากระถางเขาสูงนะคะ ก็จะใส่แล้วนูนนะคะ ต้องเอาดินออก ก็ต้องเอาดินข้างล่างนี้ออกนะคะ นี่ รากเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ได้ผลแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมา เอาดิน ที่เราผสมปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ เพื่อให้รากเขาจะได้เดินดีๆ นี่ค่ะ ใส่ให้รอบๆแบบนี้ ถ้าต้นเขาโต เป็นพุ่มใหญ่นะคะเราตัดแต่งให้สวยนะคะเป็นพุ่ม จะเป็นทรงกลมทรงเหลี่ยมสวยมากนะคะอันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไปเห็นที่บ้านคุณปุ๊มานะคะก็เลยขอกิ่งเขามานะคะ ก็เป็นการแบ่งปันกัน เรามีอะไรแปลกๆเราก็เอาไปให้เขา เขามีอะไรแปลกๆเขาก็จะแบ่งปันมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะก็เป็นการแบ่งปันกันโดยที่ไม่ต้องซื้อนะคะ ใครเก่งกว่าก็ขยายพันธุ์ไปใครไม่เก่งก็อยู่ที่เดิมนะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมา ย้ายจากถุงดำ ของต้นหูปลาช่อนเป็นไม้ประดับนะคะ มาใส่กระถางแปดนิ้วนะคะกระถางดำแปดนิ้ว เดี๋ยวเมื่อรากเขาติดดินดีแล้วก็เดี๋ยวจะออก ให้โดนแดดนะคะเพื่อใบเขาจะได้สวยนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ